สวัสดีผู้ชมชาว CF TV ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับรายการ ที่ เรียกว่าประจำสัปดาห์ก็ว่าได้ นั่นก็คือรายการ หลอนข้ามคืน อี พี ที่ สี่แล้ว ใช่ปะเออ อี พี สี่แล้วตบมือ วันนี้มาเงียบๆหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา ปีสองพันยี่สิบ เวลาปีสองพันยี่สิบนะครับ สองทุ่มยี่สิบนั่นเอง ซึ่ง หัวข้อในวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วหรืออาจจะไม่เคยได้ยินมันเลย นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้าปีไก่ไร้หัวที่อยู่ได้ถึงสิบแปดเดือน มันจริงหรือเปล่า อ่า หรือว่าเป็นไก่ผีสิงหรือเปล่าเออ เพื่อไม่เป็นการรอช้า เรา ขอ เข้าสู่เนื้อหาเลย ถ้าพูดถึงไก่ไร้หัวเนี่ยหรือว่า Mac the Head Headlight Chicken นะครับ กันมาบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยมันทำให้โลกของเราเนี่ยทึ่งไปตามๆกันนั่นก็คือ เป็นไก่ ตัวแรกของโลกนะครับที่สามารถอยู่ได้ โดยที่ไม่มีหัว นะครับ โดยที่ไม่มีหัว เดี๋ยวมาก็ได้ โดยที่ไม่มีหัวนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของเจ้าไก่ไม้ ซึ่งเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ย เขาได้ตั้งชื่อว่าไม้ด้วยนะครับ ซึ่ง จุดต้นกำเนิดของเจ้าไก่ไม้นะครับ คือ มีอยู่วันหนึ่งครับเมื่อนายลอยนะครับที่เป็นเจ้าของฟาร์มไก่นะครับกำลังจะเชือดไก่ เพื่อจะไปขายนะครับแล้วเอาส่วนที่ลูกค้าเขาไม่เอาเนี่ยมาทำเป็นอาหาร แล้ว ที่รัฐโคโลราโด ที่ประเทศสหรัฐ สหรัฐนะครับ ซึ่งเขาได้ลงมือเชือดไก่ตัวหนึ่งนะครับเชือด ในจังหวะที่นายลอยเนี่ย ฟัน ฟันหัวของ เจ้า ไก่แม็กเนี่ย ฟันไปปุ๊บชุก สรุป เจ้าไก่แม็กเนี่ยอยู่ดีมันบินกระพือกระพือ แล้วก็รีบเดินออกจากโรงเชือดไปเลย ทำให้นายลอย นั้น แปลกใจมากแล้วเขา ก็ อยู่กับสามีอิกับภรรยา ทุย ภรรยาอิ อะไรวะ ภรรยาของเขานะครับ เพื่อเลือกเป็นวัตถุดิบของอาหารมื้อเย็นบนโต๊ะนะครับแต่เจ้าไก่ไม้เนี่ยอยู่ดีมันเดินมันดันดิ้นแล้วก็เดินหนีไปเลย โดยที่ หัวมันอะขาดอยู่เลยนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เจ้าไก่ไม้เนี่ยก็ได้กลับมาหาเจ้านายลอยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินมาเป็นไก่เลยทำท่าจิกจิกแบบนี้ด้วย โอเค นะครับ ซึ่ง เจ้าไม้เนี่ยยังคงดำเนินชีวิตตามปกตินะครับ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นจ้าเนี่ย ของกับพวกเขาเอ๊ะ พวกเขากลับเห็นว่าเจ้าไก่ไม้เนี่ยอยู่ อยู่ในเล้าเขา ในเล้าของเขานะครับ ทั้งๆที่ไม่มีหัวคือ หัวหัวขาดไปแล้ว หัวขาดไปแล้ว นะครับ ซึ่งเจ้าของฟาร์มเนี่ยที่เห็นน่ะ ที่เป็นนายลอยเนี่ย ได้เห็น มันก็เลย เขาเลยเก็บเจ้าไก่แม็กเอาไว้นะครับเก็บเจ้าไก่แม็กเอาไว้เพื่อมาดูว่า มันจะอยู่รอดได้ นานเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เจ้าลอยเนี่ยเขาน่าจะทนไม่ไหวนะครับเขาเลยพาเจ้าไก่ไม้เนี่ย ไป ที่มหาวิทยาลัยอะไรวะ มหาวิทยาลัยยูทา ยูทาซอ เล็ก ซิตี้นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย ห่างจากบ้านเขาเนี่ยประมาณสี่ร้อยกิโลเมตร ไกลมากนะ เขาน่าจะอยู่บ้านนอกนั่นแหละนะ โดย ท่ามกลางความงง ความงงแตกนะครับ ของบรรดานักวิทยาศาสตร์ครับ ที่ได้เห็นไก่นะครับ เห็นไก่ตัวเป็นๆที่ไม่มีหัว เออเป็นผมผมก็ตกใจนั่นแหละครับ ซึ่ง เจ้าไม้เนี่ยไม่มีหัวอยู่ได้ถึงสิบแปดเดือนแต่ยังไม่ตาย เพราะว่า พอถึงบทบาทที่ไม้เนี่ยมันจะตายใช่ไหมครับมันก็ตายไปแบบง่ายๆจากนั้น โดยการตายของเจ้าไม้เนี่ย เป็นการตายที่ ผมไม่รู้อะว่าจะพูดว่าอะไร คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย เจ้าคุณลอยเนี่ย เขาได้ให้อาหาร เจ้าไม้ปกตินะครับ ในการให้อาหารเจ้าไม้เนี่ยเขาต้องเป็น น้ำยาหยอดตา แต่เอคุณลอยเนี่ย มันจะไปทะลึ่งครับ เอาเมล็ดข้าวโพดเนี่ยเอาไปให้มัน เมล็ดข้าวเมล็ดข้าวโพดเนี่ยเอาไปให้มัน สรุป พอคุณลอยเนี่ยเขาได้เอาไปให้เสร็จปุ๊บ ไอ้เจ้าไม้เนี่ย มันเกิด เมล็ดข้าวเนี่ยไปติดคาหลอดลม สรุปมันหายใจไม่ออกแล้วก็ตายไปเลย ตายได้ง่ายที่สุด ซึ่ง เขา ถึงแล้วเหรอเออ ซึ่ง ไอ การที่ เจ้าไม้เนี่ย ถูกตัดหัวแล้ว ไม่ตายนะครับ จึงทำให้ชาวเมืองนะครับ ได้ลองทำตาม กันบ้างนะครับ เพื่อหวังผลกำไรนะครับ เพราะว่า ไอ้คุณลอยเนี่ย ได้พาเจ้าไม้เนี่ย ไป อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป เอาไปแสดงโชว์เอาให้ดูนะครับ ซึ่งมันทำรายได้ได้ดีมาก ซึ่งเขาเนี่ยได้เก็บค่าตั๋วประมาณ ยี่สิบห้า เซนต์ ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ไป search Google หาเองนะ ไม่อยากหา ไม่อยากบอกว่าเท่าไหร่ ซึ่ง คนละ ยี่สิบห้า เซนต์เนี่ย ก็มีคนเข้ามาดูเยอะแยะมาก ซึ่ง ถ้ารายการไหนเนี่ยจะเอาเจ้าไม้เนี่ย ไปถ่ายทำเนี่ย เขาเก็บ ค่าตัวไปงามๆเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ สหรัฐนะครับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ สามแสน ยิ่งสมัยก่อนอีกเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีที่แล้ว คุณลองคิดดูสิครับ ซึ่ง ประมาณ สามแสน กว่าบาท อ่ะ เออ สมัย สมัย หกสิบ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อนน่ะ สามแสน กว่าบาทเนี่ย โอ้โห ผมซื้อบ้านได้ทั้งหลังอะ เออ ได้มีชาวบ้านนะครับ ได้ลองทำตามบ้างนะครับ แต่ก็ ไม่มีใครทำได้เลยนะครับ มีแค่ ไก่อีกตัวเดียวนะครับ มีแค่ไก่ตัวเดียวนะครับ ที่ชาวบ้านทำแล้วมันทำได้นะครับ ก็คือ เจ้าไนท์นะครับ ไม่ใช่เจ้าไม้นะครับ เจ้าไนท์ เพราะว่า แต่ว่าก็อยู่ไม่ส ก็อยู่ได้ไม่แสนเท่าเจ้าไม้นะครับ เจ้าไม้เนี่ย อยู่เป็นปีหนึ่งกับอีก อีกเท่าไหร่วะ ไปนับเอาเอง พูดง่ายคือ สิบแปด เดือน โอเคนะครับ สิบแปด เดือน สรุป เจ้าไนท์เนี่ยมัน อยู่ได้แค่สิบสองวันเอง สิบแปดเดือนกับสิบสองวันมันต่างกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ซึ่ง สมาคมรักเจ้าไก่ไม้เนี่ยเขาเมื่อเจ้าไก่ไม้เนี่ยได้จากไปนะครับ ก็มีคนต่าง มาร่ำไห้นะครับ ว่า เจ้าไก่ไม้เนี่ยไม่น่าตายไปเลยนะครับ เออ เออใช่ เจ้าไก่ไม้เนี่ยไม่น่าตายไปเลย เขาจึงเลย ตัดจัด วัน ไม้เดย์นะครับ หรือภาษาอังกฤษชื่อว่า Mike the Headless Chicken Day นะครับ รวมๆแล้วเนี่ย ไม้ดำรงชีวิตไม่ต้องใช้หัวนานถึงสิบแปดเดือนเลยด้วยกันครับ แม้เหตุการณ์จะผ่านมาหลายปีครับ ดีดัก ชาวเมืองฟู ฟูอิทายัง อีอีทายังครับ รักและคิดถึงมันมากนะครับ ต่อมานะครับ เชลลี่ เอดิงตันนะครับ ผอ.ส สหภาพการค้าเมืองฟูอินทาครับได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ซึ่ง ยังไม่ถึงปะ ใช่ปะ เออ ยังไม่ถึง อันนี้เพิ่งเมษาอยู่ นะครับ ซึ่ง เขาได้ ตั้งชื่อวันนี้ว่า วันไม้ไก่ไร้หัวหรือ ไม้ the Head Headless Chicken Day นะครับ Headless หัวขาดนะครับ แปลว่าหัวขาดหรือไร้หัวนะครับ ท่ามกลางความเห็นชอบของชาวเมืองชาวประชาชนนะครับ จึงจัดฉลองครั้งแรกเนี่ยในปีพศนะครับ พศนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ ไม่นานมากก็ประมาณ เออ นับเอาเองอีกเหมือนกัน ซึ่งมีเหตุผลนอกเหนือจากที่รำลึกเจ้าไม้น่ะ ยังสร้างแรงบันดาลใจสำหรับการมีชีวิตอยู่บนโลกนะครับ คือการสร้างแรงบันดาลใจ ของ การอยู่ การมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยก็คือ ขนาดเจ้าไม้ไก่อะ มัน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 ไม่มีหัว แต่มันยังใช้ชีวิตอยู่ต่อได้ถึงสิบแปดเดือน อันนี้ก็ลึกซึ้งมากนะครับ ซึ่ง นิตยสารไทม์นะครับ มาขอทำเรื่องนี้ทำให้เจ้าไม้เนี่ยดังเป็นพลุแตกเลย ยังผล ยังผลทำให้คนเลียนแบบไปทั่วประเทศ ก็เลยทำให้ทุกบ้านเนี่ย มีไก่ย่างกินเป็นอาหารเย็นกันทุกวัน แต่ก็ไม่มีใคร แต่ก็ไม่มีใครนะครับที่ทำได้สำเร็จ นอกจากเจ้าไม้ ยังเป็นนายแบบ และเรื่องราว ลง ตีแผ่บนหนังสือพิมพ์ดังๆนะครับ โอเคครับ ซึ่ง ผมไม่น่าจะเรียกว่าเจ้าไก่มานะครับ ผมน่าจะเรียกว่าคุณตาไหมมากกว่านะครับ เพราะเรื่องเนี้ย มันตั้งแต่ปีพศ คศหรือพศ เจ็ด เจ็ดสิบห้าปีอ่ะคุณ คุณผู้ชมก็ ไปบวกลบคูณหารกันเอาเอง เจ็ดสิบห้าปีนะครับ ซึ่ง ผมอยากจะบอกว่า ที่ไทยเนี่ยก็มีไก่หัวขาดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เจ้าไม้นะครับ ผมเห็นแล้วน่ะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนไก่หน้าไหม้เลย คือแบบ มัน มันไม่ได้มีหัว มัน มันมีหัวอยู่มั้งอะ เพราะผมเห็นเหมือนมีจะงอยด้วย แต่เจ้าไม้เนี่ย หัวมันอะ จะงอยมันอะ ปากมันอะ หลุดออกมาเลยเว้ย ตามันก็ หลุดออกมาเลย แต่ว่า เฮ้อ ก็อย่างว่านะครับ คนไทยเขาก็เชื่อว่าเป็นไก่ไร้หัวแบบเจ้าไม้ครับ แต่ก็ไม่สามารถลบ ลบความโด่งดังและความรักและคิดถึงของเจ้าไม้นะครับ ซึ่งเจ้าไม้เนี่ย เป็นแรงบันดาลใจ ในการ มีชีวิตอยู่ ของคนบนโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเนี่ยมีเยอะมากๆ ถ้าท่านผู้ชม อยากหาก็ไปดูใน ข่าว นะครับ ผมว่าไม่อยาก เซิร์ชรูปมานะครับ ซึ่ง เจ้าไก่ไม้เนี่ย ถือว่า เป็นไก่ที่ดังที่สุดนะครับ รองลงมาจากไก่ เค เอฟ ซี นะครับ พูดได้ดีมาก อาทิตย์นี้ไม่มีไมค์ว่ะ ไมค์ของข้างบ้าน ไมค์ของข้างบ้าน ไม่ใช่บ้านผม คราวที่แล้วไปยืมมา อืม ชิว สำหรับวันนี้นะครับ น่าจะ สั้นมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ อยากดูคลิปรายการของเรานะครับ ก็ กดเข้ามาดูได้นะครับ คนหน้าตาดีก็ดูได้ คนหน้าตาไม่ดีก็ ดูดี อ่า คนดูดีน่ะ ยิ่งดูยิ่งดี พูดงงๆว่ะ คนดูดี ยิ่งดูยิ่งดี มันงงวะ ส่วน อาทิตย์นี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด กดแชร์ อ่ะ อยู่ในมือเนี่ย กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะครับ ขอให้พ้นถึง สี่สิบ ซับให้ไวๆนะครับ เพิ่งสามแปดเองท่านผู้ชม สามแปด สำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุย หากคลิปหน้า ชอบ หากคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็เม้นมาใต้ล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอาไฟฉายส่องด้วย